สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ปิดเฟซอย่าคิดว่าปิดปากได้ เพจแตงโมโพสต์ถึงแซนกติก เพจแตงโมเคลื่อนไหวอีกครั้ง เรื่องราวชักจะไม่ชอบมาพากลแล้วสำหรับคดีแตงโมหลัง Facebook Happy Melon Official ได้มีการเคลื่อนไหวปริศนาตั้งแต่เมื่อวาน ทั้งมีการโพสต์ภาพต่างๆบนเรือ และที่ภาพหลายคนไม่เคยเห็นมาก่อน รวมถึงข้อความอันชวนสงสัย ว่าที่กล่าวมานั้นใช่เบาะแสอะไรหรือเปล่า และล่าสุดนั้นได้มีการโพสต์ภาพเครื่องยนต์ท้ายเรือ เมื่อคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 ในเวลาของโทรศัพท์มือถือก็คือ 20:35 น.พร้อมกับแคปชั่น 2:35 น.นี่คือรูปสุดท้ายที่หนูถ่ายคืนวันนั้น แล้วใครถ่ายรูปตอน 4:13 น.ให้เธอน่ะเพื่อนรัก และพบว่าด้านหลังของภาพดังกล่าวนั้น มีภาพของรอยเลือดหลายภาพในอัลบั้มรูปในโทรศัพท์ และนอกจากนี้ยังได้มีการคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าว โดยแตงโมกติกที่เคยออกรายการโหนกระแส ซึ่งในภาพนั้นระบุเวลาว่า 21:56 น.และก่อนหน้านี้เพิ่งโพสต์ภาพของผู้หญิงสองคนที่นั่งอยู่ที่ท้ายเรือสปีดโบ๊ทพร้อมกับเขียนข้อความว่าคนที่นั่งอยู่ที่ท้ายเรือคือพวกเธอไอ้เพื่อนรักตั้งแต่ 2:45 น.ตัวตูก็ไม่อยู่บนเรือแล้ว ถ้าใครอยากเห็นภาพสุดท้ายในเครื่องโม เดี๋ยวจะลงให้ดูกันนะคะ และโพสต์ภาพเพื่อนชาย1ใน 5 ยืนอยู่ในเรือสปีดโบ๊ทพร้อมกับเขียนข้อความว่าพี่คนนี้จะพาหนูไปโรงแรม หนูถามว่าจะไปทำไมคะ เขาบอกว่าจะไปรอเพื่อน ถ้าอยากรู้ว่าหนูได้ไปไหม ต้องตามต่อค่ะ ก่อนที่จะโพสต์ภาพของตัวเองใต้โพสต์ดังกล่าว และเขียนข้อความว่ารอผลกรรมได้เลย และนอกจากนี้ก็ยังมีภาพของตัวเองกับแก๊งเพื่อน แซนปอกติก พร้อมกับเขียนข้อความว่าเรายังไม่ไปไหน เรายังรอความจริงจากทั้งปาก5คนอยู่ และถ้ายังไม่พูดความจริง เราจะเปิดความจริงให้กับทุกคนได้รับรู้พร้อมกัน ว่าเหตุการณ์บนเรือคืออะไร ลบข้อมูลมือถืออย่าคิดว่ากู้คืนไม่ได้หรือไอ้เพื่อนรัก ขอขอบคุณข่าวจากขอบข่าว .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ